ฝากเก็บรอยยิ้มเธอเมื่อยามอ่อนแรง
สวัสดีเจ้า วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปงนะเจ้า จะพาทุกท่านนะเจ้าไปพบกับรอยยิ้มของชุมชนอ่าณกลุ่มถักไหมด้ายทอตำบลนาปรังนะเจ้า ซึ่งกลุ่มมีกิจกรรมถักไหมนะเจ้า สร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสในชุมชนนะเจ้า เกิดรอยยิ้มในชุมชน ซึ่งชุมชนมีรายได้เจ้าเราไปพบกันเลยเจ้า
ดูนิดนึงดูราคามันถ้ามันต่ำกว่าร้อยอ่ะมันถูก
เจ้าเราก็มาพบกับประธานกลุ่มเนี่ยเจ้าเนาะอ่ะคุณยุวลีชาญเที่ยวนะเจ้าซึ่งเป็นประธานกลุ่มถักไหมด้ายทอบ้านหนองท่าควายของเฮานะเจ้า
เข้า
เจ้า
เจ้าอ่าจุดเริ่มต้นเนาะจุดที่เกิดความคิดในการที่จะตั้งกลุ่มแล้วก็ทำถักไหมด้ายทอของเฮาเนี่ยมีความคิดเริ่มต้นมาจากไหนเจ้า
เริ่มจาก อ่าครั้งแรกเลยนี่คือ เรา บ่ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวอันนั้นจะอันนี้อันนี้ก็จะส่วนตัวน้อยเราบ่ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวเราก็ อ่าแยกกันกับพ่อของเด็กๆแล้วก็มาอยู่ปง
ย้ำถ้าเพิ่นกินเพิ่นกินเนื้อ
มาอยู่บ้านเราจะมาอยู่บ้านเกิดของเราแล้วก็
ตอนนั้นเราเจ้าตังโรงเรียนโรงเรียนต้องบอกวันแต่มันตึมได้ไปเพราะว่า
คิดว่า เขาจะสร้างคุณค่าจะได้
ไปโรงเรียนตัวแล้วก็
ฮื้อตัวเราฮื้อฮื้อสิ่งที่เปิ้นเคยว่าฮื้อเราเคยดูถูกของเราเนี่ย
แต่จี้ไปวันนี้วันนี้จะหีมาสีเข้า
เดี๋ยวจานก็ไปวันเนี้ยตวนแล้วเขาก็ได้ไป
จะสร้างคุณค่าจะได้ขึ้นมาเอะค่ะแล้วน้องก็มาหันบ้านเฮาแม่ๆเปิ้นก็
ไม่ได้มีหลาน มันน่าจะมีนะ
อ่ะ
โอ้ก็มีแก่นแก่น
เสร็จจากตรงจากนาก็บ่
น่าจะมีเข้า
แก่น
มีหยัง
บ้านอุ้ยเปิ้ง
ไหลแก่นแก่นอย่างโคตร
ก็อยู่บ้านบ่ได้ก็เลยเออเฮาก็ทักงานเป็นอยู่แล้วก็เลยคิดที่จะ
ถ้าไปนั่นบ่มีเข้าเหี่ยวอุ้ยเปิ้งบ่เข้าเหี่ยวก็มีไผละ
ฮื้อแม่ๆ มีรายได้เสริม
แก่นเนาะ
จากที่เฮาเนี่ยคนเดียวนะเฮาบ่ไหวแน่
อาจารย์เจเปิ่นเจมีคนอื่นเปิ่นมีกะ
เพราะว่ามัน
ในครอบครัวเปิ่น
คือ ก่อนหน้าเนี่ยก็ทักงานอยู่ก่อนแล้วค่ะแล้วก็มีเปิ้นฮ้องว่ามีฐานลูกค้ามาก่อนแล้วจากระยองแต่ว่าบ่ได้ทักกระเป๋า
แต่เหมือนเราจะเอาเข้าแล้ว ก็เปิ่นอายุเกิน
มันจะแม่นเปิ่นแก่แล้วมั้งเปิ่นเติมเงินแล้วนี่อุ้ยปั่นแปดสิบปลายปี
ทักเป็นของจุกจิกอันหยังเอี้ยค่ะ แล้วก็พอดีเฮามาทำงานตรงนี้แล้วก็โพสต์กระเป๋าแล้วก็
ก็บอกหูนะ
เนาะ
มันมีออเดอร์เข้ามาเยอะก็เลยว่าอ่ะชวนกลุ่มแม่ๆดีกว่าเฮ้อแม่ๆทักอย่างน้อยก็
แต่เหมือนเราจะเอาเข้าแล้วมันอายุเกิน
มีรายได้เสริมหลังจากเนี่ยตรงเนี้ยนะ
เจมาตั้งแต่บ้านเฮาเจมาเปิ่นเป็น
ตอนจะโซ
อย่างเงี้ยค่ะ
เปิ่นคนบ่ยาก
อุ้ยเปิงมากะ
แล้วเป็นว่า มันประสบความสำเร็จเนาะ
เออพวกเปิ้นก็มาอยู่
อุ้ยเปิงมาได้อยู่
หมู่แม่ๆก็มีรายได้มีรอยยิ้มมีคุณค่าในตัวเก่าก็คือมี
เปิ่นเป็นแม่
เปิ่นมาจะ
รายได้
ของเมีย
ได้เหมือน
แค่มีเงินเข้าหาตัวเก่านะแม่ๆก็
รักเนี่ยนั่นแน่
อีห้อย
ยิ้มได้แล้วเจ้าเออ
อัน
เจ้าอันนี้ปีปีมาทักติดหนึ่งมาทักกี่วันนะเจ้า
ขอเท่งนี่ จกไปช่วยขอเท่ง่
อ่าแล้วแต แล้วแต่ว่างที่จะมาหาหากลุ่มเจ้าบางทีเขาก็มี
เกิดฟ้าขยินกับขอเท่งนั่นไปเจ็บเจ็บ บอกให้ลูกพี่หาให้สักคนบอกหัว
ภาระที่บ้านเนาะ ถ้าสมมุติว่าอาจจะ
แล้ว จะป้า
มาเอาไลน์ใหม่หรือว่า
อันนี้มันรุ่นลูก
มาเอางานมาส่งเนี่ยก็มาเนี่ย แต่ถ้าวันไหนว่างก็ได้เมามอยเมินหน่อยกินข้าวจู
เจ้
มาบ้านนี้เปิ้นเลี้ยงข้าวตอนกูคน
อ๋อมีกิจกรรมนอกจากถักแล้วเราก็มาร่วม
เจ้า
ห่อข้าวอิหยังมาเยียะกินด้วยกันเนาะเจ้าเนาะอ๋ออันนี้ก็สร้างมาสร้างรอยยิ้มเนาะสร้างความสัมพันธ์เนาะเจ้าเนาะให้กับสมาชิกกลุ่มเนาะ
เจ้าเจ้ามีเจ้า เจ้า สร้างรอยยิ้มเจ้าแล้วก็ ช่วยเรื่องซึมเศร้าได้ดีมากเลย เพราะว่าบ่ต้องได้อยู่กับตัวเองนักเกินไป
เจ้า
อาจจะมีหมู่มีแลกเปลี่ยน อ่า ความคิดแลกเปลี่ยนมุมมองกัน
เจ้า
รับรู้ว่าเธอสู้ไหว ทุกเพียงผ่านพัดไป ฝึกใจให้กล้าแบ่ง แบ่งปันฝัน สุขทุกข์ล้วนผ่านเลย เป็นดังลม พัดแรงเป็นดังแสงของดาวส่งผ่านเรื่องราวรอยยิ้มชุมชน ทางที่ไกล เหลือเกินเพียงแค่เพลินนับดาวทุกเรื่องราวบอกเล่าให้เห็นคุณค่า รับรู้ว่าเธอสู้ไหว ทุกเพียงผ่านพัดไป ฝึกใจ ให้กล้าแบ่ง แบ่งปันฝัน สุขทุกข์ล้วนผ่านเลย เป็นดังลม พัดแรงเป็นดังแสง
ถักไหม ด้ายทอ รอยยิ้มของเรา รอยยิ้มชุมชน เย้
ทางที่